ายปีก่อนเนี่ยแกเป็นนักฆ่านะครับมีนาม nickname ว่าโกสซึ่งแกเนี่ยทำภารกิจได้สำเร็จทุกครั้งเลยนะครับแล้วก็เทพมากๆเก่งมากๆโดยพระเอกนั้นอยู่ในสังกัดขององค์กรแฟนทอมนะครับที่องค์กรนี้จะผลิตนักฆ่าออกมาโดยเฉพาะครับผลิตออกมาหลายๆคนมากๆเลยองค์กรนี้ก็จะลักพาตัวเด็กกำพร้ามานะครับเพื่อที่จะนำมาฝึกให้เป็นนักฆ่าในอนาคตส่วนพระเอกที่อยู่ในองค์กรเนี่ยก็ได้หักหลังนะครับเพราะว่าพระเอกต้องการออกจากวงการนักฆ่าครับแล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยเขาได้ช่วยเด็กคนหนึ่งเอาไว้และพระเอกของเราก็ถูกองค์กรส่งหน่วยรบพิเศษติดอาวุธเข้ามานะครับเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะฆ่าพระเอกหน่วยรบจำนวน20นายไม่มีใครสามารถสู้พระเอกได้เลยเพราะว่าพระเอกนั้นเก่งมากๆนะครับเป็นนักฆ่าที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างไวราวกับทูตผีปีศาจหรือตรงกับ nickname ของเขานั่นก็คือโกสนั่นเองและเป็นเรื่องราวที่ทำให้องค์กรแฟนทอมผู้ที่เป็นองค์กรใหญ่ในการผลิตนักฆ่าออกมาโกรธแค้นพระเอกเป็นอย่างมากและก็ต้องการที่จะล่าตัวของพระเอกนั่นเองและนี่คือเรื่องราวของพระเอกของเราพี่จอห์นวิกญี่ปุ่นหลังจากเวลาผ่านไปนะครับภาพก็จะตัดไปที่ลูกของพระเอกเด็กสาวที่พระเอกเนี่ยได้ไปช่วยมานะก็คือสาวน้อยชื่อว่าซาชิกำลังเข้ามาในร้านของพระเอกนะครับแล้วเธอนั้นก็ไม่เห็นใครอยู่ดีๆพระเอกเนี่ยก็โผล่มาจากข้างหลังนะครับพระเอกของเรามีชื่อว่าโทชิโร่หนุ่มผมยาวลุงลังราวกับคุณลุงซึ่งเป็นเจ้าของร้านขายของชำเล็กๆย่านชานเมืองใหญ่แห่งหนึ่งทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน2คนพ่อลูกนะครับแต่พระเอกนั้นไม่ได้บอกความจริงกับลูกสาวของเขาว่าพระเอกน่ะเป็นพ่อของเธอและสาวน้อยซาชิคือสิ่งสุดท้ายที่โทชิโร่นั้นเหลืออยู่ชีวิตประจำวันของทั้งคู่เนี่ยก็จะชอบไปนั่งกินร้านข้าวร้านประจำนะครับกินกันบ่อยมากร้านนี้แกก็คงไว้ใจกันและพระเอกเนี่ยก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปช่วงดึกๆก็จะไปเปิดร้านขายของของตัวเองนะครับว่างๆเนี่ยก็เดินเที่ยวเล่นส่วนสาวน้อยซาชิเวลาเธอเจอแมวจรจัดหรือหมาจรจัดถูกรถชนเนี่ยเธอก็จะอุ้มศพเหล่าหมาแมวนำไปฝังไว้ที่ชายหาดนะครับและภาพก็จะตัดมาให้เห็นตอนช่วงที่พระเอกเนี่ยพักผ่อนดูเหมือนว่าช่วงเวลานี้พระเอกก็ยังต้องกินยารักษาตัวเองนะครับบาดแผลของเขาเนี่ยก็เต็มตัวเลยพอถึงเวลาไปเปิดร้านขายของชำเนี่ยนะครับขายก็ไม่ค่อยจะดีแถมพระเอกเนี่ยยังโดนโจรกากๆมาขโมยของด้วยแต่พระเอกก็ยังไม่ได้สู้อะไรครับใช้ชีวิตไปตามปกติเพราะว่าเขานั้นต้องการที่จะลืมอดีตของตัวเขาเองว่าเขาเป็นนักฆ่านามว่าโกสและพระเอกของเราก็มีไปหาจิตแพทย์เพื่อรักษาตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าไม่สามารถรักษาให้หายได้ครับเขายังนึกถึงกลิ่นคาวเลือดแล้วก็เสียงของปืนอยู่นะครับเมื่อเขาได้ยินเสียงของปืนเนี่ยเขาก็จะกลับมาเป็นนักฆ่าอีกครั้งหนึ่งความไวของเขาเนี่ยยังเป็นปีศาจเลยนะครับขนาดหมอสาวสวยๆเนี่ยลองทำท่ายิงพระเอกนะครับพระเอกนี่ก็ชอบมากๆเลยนะครับพอหมอพูดว่าปังพระเอกนี่ก็หลบได้เลยนะครับแล้วก็มาอยู่ข้างๆหมอหมอก็โอ้ยตกใจแต่ว่าหมอมันไม่โดนพระเอกทำอะไรนะครับแค่เข้าไปใกล้ๆเฉยๆแล้วพระเอกเนี่ยก็พาลูกสาวเขาเนี่ยจะเดินกลับบ้านนะครับแต่ว่าความรู้สึกของนักฆ่าเขาเนี่ยสัญชาตญาณมันยังอยู่ครับตอนนี้พระเอกรู้สึกได้ว่ามีคนสะกดรอยตามพระเอกซึ่งพระเอกก็รู้ทันทีว่าตอนนี้องค์กรแฟนทอมได้กลับมาล่าตัวเขาอีกครั้งหนึ่งแล้วจากนั้นพระเอกเลยพาลูกสาวของเขาเนี่ยไปหลบนะครับก่อนที่พระเอกจะเดินย้อนกลับไปว่าใครตามกูมาว่า แล้วจากนั้นก็หักคอนักฆ่าไปหนึ่งคน จากนั้นพระเอกของเราก็เดินไปหาอีกคนครับปังหลบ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 
ไว้อะไรอะ
ใครก่อฝุ่น ระหว่างนั้นนักฆ่าเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรพระเอกเลยนะครับ แต่เขาก็โดนพระเอกจัดการซะก่อนแล้วก็เดสมอเด้งครับ ต่อมาองค์กรแฟนทอมเนี่ยก็บ่นเลยนะครับว่าเนี่ยส่งนักฆ่าไป2คนทำไมยังจัดการพระเอกไม่ได้เอาไม่อยู่ซะงั้นเรียกได้ว่าเสียหน้ากันเลยทีเดียว และทางองค์กรก็ได้จัดนักฆ่าในสังกัดทั้งหมดนะครับส่งไปกระทืบพระเอกให้ได้ แล้วก็มาเปิดตัวนักฆ่าจากสำนักแฟนทอมนะครับคนนี้ก็ถูกส่งมาฆ่าพระเอกเหมือนกันนะครับเธอก็คือเจลิสึซึ่งเป็นนักฆ่าที่น่ารักมากๆนะครับเจ๊ก็บอกว่า มีบัตรจับมือไหมเนี่ยพ่อหนุ่มพอหนุ่มหื่นมันเห็นเจ๊ยื่นมือมามันก็ไปจับเลยนะครับแต่ว่าโดนเจ๊กระทืบนะครับเพราะว่าไม่มีบัตรจับมือจากนั้นองค์กรแฟนทอมเนี่ยก็สามารถหาข้อมูลของพระเอกจนเจอได้นะครับแล้วก็เตรียมที่จะลักพาตัวลูกสาวของพระเอกนะครับซึ่งนั่นเป็นจุดอ่อนของเขานี่ก็คือแผนการขององค์กรแฟนทอมนั่นเองนะครับและตัดฉากมาที่พระเอกนะครับก็ได้มานั่งกินข้าวร้านประจำจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้ฝากลูกของตัวเองไว้กับเจ้าของร้านข้าวครับก่อนที่จะออกจากร้านไปนะครับระหว่างเดินนี่ก็เดินโยกตัวนะครับเหมือนกับคนปวดไหล่โยกไปโยกมาครับ พอพระเอกเดินเข้าซอยเนี่ยทุกคนในซอยเป็นนักฆ่าหมดเลยครับจ้องที่จะมาฆ่าเขาแต่ว่าทำอะไรพระเอกไม่ได้ครับเพราะพระเอกเก่งแล้วพระเอกเนี่ยก็ได้ไปที่ตู้โทรศัพท์นะครับโทรหาลูกตัวเองบอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งไม่ต้องเป็นห่วงก่อนที่จะโดนเจลิสึนักฆ่าสาวสวยเข้ามาในตู้โทรศัพท์นะครับจะเข้ามาฆ่าพระเอกระหว่างพระเอกโทรคุยแต่ยังไม่ทันได้ฆ่าก็โดนพระเอกเนี่ยจัดการเดสมอร์เด้งครับและจากนั้นพระเอกเนี่ยก็เดินทางเข้าไปร้านตัวเองนะครับเพื่อเตรียมของต่างๆที่จะมาทำเป็นอาวุธเพราะว่าตอนนี้พระเอกกำลังโดนตามล่าอยู่นั่นเองและจากนั้นก็ไปอุ่นข้าวกล่องเตรียมจะกินนะครับก่อนที่จะโดนกลุ่มนักฆ่าอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามานะครับรอบนี้พกปืนมาด้วยแต่ว่ายังไม่ทันได้ยิงนะครับเสียของมากๆเพราะว่าโดนพระเอกเนี่ยจัดการกันไปหมดเลยครับมีคนหนึ่งที่ยังไม่ตายนะครับลุกขึ้นมาจะต่อยพระเอกแต่โดนพระเอกเนี่ยเอาตะเกียบเสียบนะครับแล้วก็เช็ดตะเกียบกินข้าวต่อโอ้โหนี่มันโหดเหี้ยมเจี๊ยบเจี๊ยบจริงๆพอพระเอกเนี่ยเตรียมของเสร็จแล้วนะครับก็ได้มี2หนุ่มเนี่ยเข้ามาเป็นอู๊ดกับแอดซึ่งเขาเนี่ยก็คือลูกศิษย์ของเพื่อนพระเอกนะครับถูกเพื่อนพระเอกเนี่ยไหว้วานมาให้ปกป้องพระเอกและทั้งสองคนนี้ก็จะอาสาเข้ามาช่วยงานพระเอกนะครับเพราะว่าสถานการณ์เนี่ยเริ่มหนักแล้วทั้งฝั่งขององค์กรแฟนทอมนะครับก็เข้าไปจับตัวลูกสาวของพระเอกตอนที่ลูกสาวของพระเอกเนี่ยออกมาหน้าร้านนะครับเด็กน้อยก็โดนจับตัวไปแล้วก็จับเอาไปไว้ในฐานลับของแฟนทอมซึ่งพระเอกเนี่ยก็สามารถรู้ฐานลับได้นะครับเพราะว่ามีเครื่องส่งสัญญาณจากตัวของลูกสาวตัวเองอยู่แล้วพระเอกก็ได้รับสายจากลุงร้านข้าวนะครับลุงเนี่ยก็โทรมาบอกว่า ลูกสาวของนายเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้พระเอกก็บอกว่าไม่เป็นไรตอนนี้เธออยู่กับผมแต่จริงๆเนี่ยพระเอกได้รู้ตำแหน่งแล้วนะครับและอูดแอดเนี่ยก็ถามเลยนะครับเอาไงดีครับลูกพี่จะบุกเลยไหมพระเอกเนี่ยก็ได้วางแผนบุกนะครับบุกฐานลับเลยโดยแยกกันเป็น2ทีมนะครับเพื่อสู้กับเจ้าหน้าที่นักฆ่าอีก200คนโดยพระเอกเนี่ยไปคนเดียวนะครับส่วนอูดกับแอดเนี่ยไปด้วยกันแล้วพวกเขาก็เริ่มบุกที่จะไปช่วยลูกสาวของพระเอกนะครับพอบุกได้เนี่ยพระเอกก็ยิงปืนล่อเลยนะครับทำให้นักฆ่าเนี่ยมันสับสน ก่อนที่จะโดนพระเอกเนี่ยจัดการทีละคนด้วยมือเปล่านะครับใช้มือเปล่าต่อสู้กับปืนโดยพวกกลุ่มนักฆ่าเนี่ยสู้พระเอกไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัดมาที่อู๊ดกับแอดนะครับทั้งสองคนเนี่ยต่อสู้กันได้เป็นทีมมากๆเลยนะครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทั้งคู่เนี่ยต้องแยกจากกันนิดนึงนะครับและแอดเนี่ยก็ได้ไปเจอกับนักฆ่าเด็กสาวที่เป็นมือขวาของหัวหน้าองค์กรแฟนทอมนะครับเรียกได้ว่าต่อสู้ลำบากมากๆเลยนะครับแอดเนี่ยก็ไม่กล้ายิงเพราะเห็นว่าเป็นเด็กนะครับทำให้แอดเสียท่าและโดนฆ่าไปและตอนนี้ก็เหลือแค่พระเอกกับอู๊ดแล้วนะครับสองคนฉากต่อสู้นี่มันมากๆเลยนะครับพระเอกเนี่ยเอาจริงแล้วนะครับเพราะว่าสมาชิกในทีมเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปและนักฆ่ามือขวาเนี่ยมันก็แอบอยู่นะครับรอฆ่าพระเอกและมันก็กระโจนเข้ามาสู้กับพระเอกนะครับทั้งสองคนเนี่ยได้สู้กันแต่ว่าไอเด็กคนนี้มันไม่สามารถสู้พระเอกได้เลยเพราะว่าพระเอกเนี่ยมันเทพมากๆนะครับแล้วพระเอกเนี่ยมันก็ต่อยที่หน้าอกนักฆ่ามือขวาตายทันทีต่อมาพระเอกก็ได้เข้าไปในฐานจนได้นะครับแล้วพระเอกก็ฆ่าสมาชิกตัวร้ายมาเรื่อยๆนะครับโดยการโยกไหล่ยึกยักยึกยักเพื่อที่จะเข้ามาช่วยชีวิตของลูกสาวตัวเองคือแกโหดมากๆนะครับเวลาปืนยิงเข้ามาเนี่ยแกหลบได้เลยนะครับสไนแกก็ไม่กลัวเท่มากๆแล้วพระเอกก็สามารถช่วยลูกสาวได้สำเร็จจากนั้นพระเอกเนี่ยก็จะไปสู้ต่อนะครับโดยบอกให้อู๊ดเนี่ยดูแลลูกสาวของตัวเองไว้ทางด้านลูกสาวเนี่ยก็ไม่ให้ไปนะครับเพราะว่ารู้ว่าถ้าพระเอกไปพระเอกจะไม่ได้กลับมาแน่นอนทางด้านของพระเอกเนี่ยก็จำเป็นต้องไปนะครับเพื่อให้เรื่องมันจบต้องการที่จะไปกำจัดบอสขององค์กรแฟนทอมและเขาก็ตัดสินใจเดินทางไปครับแต่ก่อนจะไปเจอบอสใหญ่พระเอกก็ต้องต่อสู้กับคู่แข่งของตัวเองที่อยู่ในองค์กรนะครับคนนี้นี่ฝีมือสูสีมากๆวิชาการต่อสู้นี่อันเดียวกับพระเอกเลยครับโดยทหารของหน่วยแฟนทอมเนี่ยจะเข้ามาช่วยนะครับไอตัวร้ายเนี่ยมันก็ไม่ยอมนะครับแล้วมันก็มีฉากหนึ่งที่ทั้งคู่เนี่ยต่อยสวนกันแล้วก็มีลูกกระจอกมาบังตรงกลาง
เอ้ย กูเกี่ยวอะไรด้วยวะ ต่อยกูทำไม สโล
แต่ฉากก็จบตอนที่ว่าคู่แข่งของพระเอกในองค์กรแฟนทอมเนี่ยสู้พระเอกไม่ได้อยู่ดีนะครับก็โดนพระเอกเนี่ยต่อยเข้าไปที่หน้าอกแล้วก็เดสมอร์เด้งครับพอพระเอกเดินทางออกมาจากอาคารได้นะครับก็มาเจอกับหัวหน้าองค์กรแฟนทอมนะครับแล้วทั้งคู่ก็ได้ดวลมีดกันนะครับเรียกได้ว่าเป็นการดวลมีดวัดใจเลยมีดแลกมีดนะครับและหัวหน้าองค์กรแฟนทอมเนี่ยก็เดสมอร์เด้งครับส่วนพระเอกเนี่ยเหมือนจะรอดไปหาลูกสาวนะครับแต่ว่าเขาก็ล้มลงครับแล้วเขาก็บอกว่าขอโทษนะซาจิพ่อคงกลับไปหาลูกไม่ได้แล้ว แล้วหนังก็ตัดไปครับภาพเนี่ยเหมือนแสดงให้เห็นว่าพระเอกเนี่ยได้ตายไปแล้วนะครับแล้วก็ตัดมาที่ลูกสาวของพระเอกอยู่กับอู๊ดและลูกสาวเนี่ยก็กำลังขุดทรายฝังหนังสือที่พระเอกเนี่ยชอบมากๆนะครับแล้วก็กุบไว้เป็นเสมือนสุสานและภาพก็ซูมออกมาให้เห็นพระเอกเนี่ยกำลังดูดบุหรี่อยู่ไกลๆนะครับดูลูกสาวตัวเองอยู่ไกลๆแล้วหนังก็จบลงครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหนัง RE:BORN จอห์นวิกญี่ปุ่นซึ่งเรียกได้ว่าเนื้อเรื่องของหนังเนี่ยพล็อตอาจจะดูไม่เท่าไหร่นะครับแต่ฉากแอคชั่นนี่ดูเพลินมากๆเลยครับซึ่งผู้ที่แสดงเป็นจอห์นวิกญี่ปุ่นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเขาเป็นคนเดียวกับพระเอกหนังเรื่อง Deadball ที่ตัวเอกนั้นปาเบสบอลได้แรงมากๆแรงโคตรๆแรงจนพ่อเดสมอร์เด้งและในตัวของนักแสดงในชีวิตจริงของเขาเขายังชื่นชอบการใช้ศิลปะป้องกันตัว ระยะประชิดด้วยมีดนะครับ คือนักแสดงตัวจริงเนี่ยเขาเป็นทักษะนี้จริงๆนะครับทำให้ฉากแอคชั่นเนี่ยออกมาได้อย่างไหลลื่นมากๆครับ แนะนำให้ไปหาดูกันนะครับสำหรับเรื่อง RE:BORN ครูพิเศษจอมป่วน และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับตีนแมวด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปครับ สวัสดีครับ